เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 การที่เราได้ตื่นมาตอนเช้ามารับสิ่งที่ดีๆ เสริมบุญบารมีให้แก่ตัวเอง เป็นที่น่ายกย่องนับถือ คนที่ทำได้ แสดงว่าอยากสร้างบุญบารมีให้แก่ตัวเอง การที่เรามีความขยันอดทนหมั่นเพียร ฝึกฝนบ่อยๆ ก็เพื่อที่จะแสวงหาอริยทรัพย์ เพราะว่าทรัพย์นี้ เป็นสมบัติเฉพาะบุคคล คนใดสะสมไว้มาก ก็จะแปรสภาพไปเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ ในโลกนี้ เมื่อใคร มีบุญกุศลมาก บุคคลเหล่านั้นก็ แม้อยู่ในปัจจุบัน เขาก็มีความสุขในชีวิต เมื่อละอัตภาพไปแล้ว ก็มีความสุข ในภพภูมิต่อไป นั่นหมายถึงบุญกุศลที่เขาสะสมไว้ ไปกับเขา เมื่อบุญกุศลไปกับเขาก็ส่งเสริมให้เขานั้น ไปอยู่ในที่ มีความสุข หรือว่า ในที่อันจะพัฒนาตัวเองให้สูงส่งขึ้นได้ กรรมก็มีสองอย่างนะ คือบุญกับบาป บุญญกรรมะ บุญคือทำให้มันง่ายให้สบายไม่ให้เดือดร้อน ปาปกรรมะ เมื่อมันเป็นบาปมันก็ลำบากมันก็เดือดร้อน ไม่ได้เดือดร้อนในปัจจุบันนี้อย่างเดียว ละไปแล้วก็ยังเดือดร้อนต่อไปอีก เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เลือกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง เพื่อที่จะได้พัฒนาชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของเราให้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาก็ย่อมไม่หยุด ชีวิตของเราก็ไม่หยุดเหมือนกัน ไม่หยุดการเคลื่อนไหว เมื่อไม่หยุดการเคลื่อนไหว จิตมันเคยสะสมบุญ ไอ้ความเคลื่อนไหวนั้นมันก็จะไม่ออกจากบุญ เพราะบุญเป็นที่พึ่ง บาปไม่เป็นที่พึ่ง บาปมีแต่ทำลาย มีแต่ทำให้เราตกต่ำ เมื่อเรารู้ว่าบาปทำลายทำให้ตกต่ำ เราก็พยายามหลีกเลี่ยง เมื่อหลีกเลี่ยงได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ว่าชีวิตปุถุชนคนธรรมดามันก็ต้องมีสองอย่าง ทำดีมั่ง ไม่ดีมั่ง ทำดีมั่ง ไม่ดีมั่ง ทั้งสองอย่างนี่คละเคล้ากันไป แต่เมื่อเราฝึกฝนอะไร ในทางลบมันก็จะคิดในแง่ลบมาก ถ้าฝึกฝนในทางบวก มันก็จะสะสมในทางบวกมาก เรียกว่าเป็นบุญกับบาป เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกฝนทางบุญดีกว่า ตื่นเช้ามาก็มาสวดมนต์ร่วมกัน มานั่งสมาธิร่วมกัน ฟังธรรมบรรยายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จร่วมกัน ก็เป็นการสะสมบุญกุศลแล้ว ต่อไปก็ทำวัดเช้า โอ้ เพิ่มขึ้นมาต้อง 200-300 คน <laughs> ตอนเช้ามีคนเข้ามาเยอะแล้ว โอ้ เมื่อคืนก็ฝนตกที่วัดเทพเจติยาจารย์ ตกที่วัดเทพไปเปียกที่อุบลยโสธร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ไปทางสุราษฎร์ธานี ไปหาดใหญ่ ไปสงขลา โอ้ ไปนครศรีธรรมราช แล้วก็มาที่อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี เขาเต่า หรือว่าที่ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็มาที่ภาคกลางกทม. แล้วก็ลงไปโน่นทางภาคตะวันออกไปชลบุรี ระยอง ตราด ปราจีนบุรี สระแก้ว โอ้ ฝนตกทั่วถึงบางจังหวัดเขาบอกว่าน้ำท่วมแล้ว แต่วัดเทพไม่ท่วม ถ้าท่วมวัดเทพนี่โอ้โห ยุ่งใหญ่ มันอยู่สูง เขาบอกว่าถ้าอยู่สูงสูงนี่ปลอดภัย เราก็ต้อง อยู่ยังไงให้มันสูงๆไว้แต่ถ้าตกลงมานี่ก็เก็บหนักเหมือนกันนะ อยู่สูงๆเพราะฉะนั้นการที่ เรา รู้จักภัยธรรมชาติไปบ้างก็ดีนะ ภัยดินฟ้าอากาศนี่แหละ บางคนก็ ไม่รู้จักภัยธรรมชาติ ได้ดูคลิปนั้นโอ้ยไปอาบน้ำน้ำตกนะน้ำตกโอ้ยอาบน้ำสบายคนนั้นก็อาบนั่งเล่นสบายเรียกว่าทอดอารมณ์ พอทอดอารมณ์เป็นยังไง น้ำมาสิ โอ้ยโดนน้ำพัดไปคงเสียชีวิตกันหลายคนน่ะ ภัยธรรมชาติก็มี บางคนก็ เมื่อฝนตกแล้วก็ไป หลบอยู่ใต้ต้นไม้มั่ง ฝนฟ้าคะนองตกใหม่ๆโอ้เขาส่งคลิปมาให้ดู 3-4 คน ไม่นานเท่าไหร่ฟ้าผ่าเปรี้ยง โอ้โหตาย3 คนเลยแม่ มาทำธุระแท้ๆโดนฟ้าผ่า มาอาบน้ำแท้ๆโดนน้ำพัดไป โอ้ย ชีวิตไม่แน่นอนบางคนก็ขับรถไปตกเหวตายอีก โอ้ย อะไรจะปานนั่น ชีวิตนี่ไม่แน่นอนจริงๆเราก็ออกมาทำธุระของเรา แต่ที่ไหนได้โดนรถชน นี่แหละความไม่แน่นอนของชีวิต บางคนก็ทำธุระมาประกาศข่าวหรือว่า มาสังสรรค์มาทำอาหาร อยู่ๆก็เป็นลมล้มฟุบตายบ้าโธ่ เป็นไปได้ นี่คือ เวลาจะไปก็ไปแบบง่ายๆบางคนก็นอนหลับไป เฉยๆ มีหลายรูปแบบบางคนก็ไปท่านั่งบางคนก็ไปท่านอนบางคนก็ไปท่ายืนหล่นตุ๊บลงไป <laughs> โอ้นี่ ความ ที่เห็นนั่นเป็นของจริงแต่ว่า มันไม่แน่นอนจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์การเจ็บป่วยเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ ล้วนแล้วแต่ ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นไม่รู้ว่าจะ เกิดมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะป่วยเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะละสังขารเมื่อไหร่ มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ทีนี้เมื่อ เราเห็นคนนั้น ล้มหายตายจาก มันก็จะ ใกล้เข้ามาหาเราบ้าง บางคนบอกว่าโอ้ยเพื่อนฉันรุ่นเดียวกันนะ เพื่อนฉันเนี่ยรุ่นเดียวกันไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายโอ้คนนั้นก็ไปคนนี้ก็ไป แม่มองหน้ามองหลังแล้ว หวาดเสียวว่างั้นหวาดเสียวหวาดเสียว เมื่อไหร่เราจะเจอมั่ง แม่ เห็นเพื่อนๆไปแล้วหวาดเสียว ก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงเพื่อนที่เคยคุยกันก็หายไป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  ก็หาเพื่อนใหม่เนาะหาเพื่อนใหม่ เพื่อนที่ดีที่สุดคือเข้ามาสวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็มาสวดมนต์ทำวัดเย็น เพื่อนในที่นี้หมายถึงเพื่อนธรรมะ เพื่อนธรรมะ เมื่อเราสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราก็จะได้เพื่อนคือบุญนั่นเองบุญจะเป็นเพื่อนของเรา เมื่อบุญเป็นเพื่อนของเราแล้วก็จะทำให้เกิดความอบอุ่น เกิดความซาบซึ้งเกิดความประทับใจท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพ่อวิริยังท่านว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรามาหาบุญ มาหาเพื่อน เพื่อนที่จะไปกับเรา อันนี้เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนเรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนพึ่งพาได้ อันนี้ ไปไหนไปกัน ที่เขาบอกว่า สี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป ไอ้สองคนพาไปเนี่ยคือเพื่อนของเรา เพื่อนที่แท้จริง เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน สี่คนหามคือ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะ ก็หามได้สักระยะหนึ่ง บางคนก็หามนานนะเป็นร้อยปีขึ้นไปโอ้เก่งจังเลย บางคนก็ไม่ถึง30 ปีก็มี40 ปีก็มี45 60 70 75 71มันก็ เอาแน่นอนไม่ได้หรอก แต่ว่าเพื่อนที่เราสร้างไว้นั้นน่ะเขาจะไปกับเรา เราในที่นี้หมายถึงใจ ก็จะไปกับเรา เพราะฉะนั้นเรามาหาเพื่อนที่ดีเอาเพื่อนที่ดีไปด้วย จะได้ไม่เหงาจะได้ไม่ว้าเหว จะได้ชักชวนกันไปทางที่ดีๆเพื่อนในที่นี้หมายถึงบุญ บุญนี่แหละคือเพื่อนที่ดีของเรา ไม่ทำลายเราไปกับเราช่วยเหลือเรา คนที่ เขา กลับชาติมาเกิดเขาบอกว่า ไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง อย่างคนที่ไป อยู่ในที่ลำบากไปเกิดในที่ลำบาก ไม่ได้ทำบุญกุศลไว้ อยากจะกินนั่นก็ไม่ได้กิน เห็นอยู่เนี่ยก็เอาไม่ได้ มันก็เหมือนของเขาเนาะ เขาไม่ให้มันก็เอาไม่ได้ ก็เหมือนกับในปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกันของเยอะแยะแต่ไม่ใช่ของเราเราก็เอาไม่ได้เหมือนกัน ทั้งที่เราเห็นอยู่ มันก็เป็นของคนอื่นเราไปเอาได้ยังไงก็เป็นขโมยสิ ทำนองเดียวกันเราก็ต้องสร้างไว้ เมื่อสร้างไว้แล้ว บุญกุศลนั่นแหละก็จะให้ผล เมื่อเราไปอยู่ที่ไหนที่ไหนบุญกุศลก็จะตามกับเราไปเป็นเพื่อนเรา ไม่ทิ้งเรา สนับสนุนเรา ช่วยเหลือเราทำให้เรามีความสุขนี่ก็เพื่อนที่ดีเพราะฉะนั้นเรา มาสร้างเพื่อน มาหาเพื่อนที่ดีไปกับเราเนาะ เพื่อนที่ดีในที่นี้หมายถึงบุญกุศลนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านได้เข้ามาทำวัดเช้าทำวัดเย็น มาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาฟังธรรมะบรรยาย มันก็จะได้บุญ ฟังธรรมะก็ได้บุญด้วยนะ ก็เรียกว่าธรรมัสวนามัยบุญเกิดขึ้นเพราะการฟังธรรม อาตมาที่พูดจ้อจ้ออยู่นี่ก็ได้บุญด้วยนะ คิดว่ามันเป็นบุญก็เลยมาพูดจ้อจ้อให้ท่านทั้งหลายได้ฟังไง ธรรมเทศนาใหม่พูดธรรมะให้เพื่อนๆฟัง ให้หลายๆท่านฟัง ในพูดทีเดียวได้ฟังถึง200คน300คนโอ้ยดีใจสิ ได้พูดธรรมะให้คนฟังเยอะๆเราก็จะได้บุญด้วยเพราะฉะนั้นทนฟังหน่อยนะเอาบุญด้วยกัน คนพูดก็ได้บุญคนฟังก็ได้บุญเราก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน เอาละจบไว้เพียงเท่านี้